องค์ยุพราชนเรศวรเสด็จถึงกรุงศรีอยุธยาท่ามกลางความปิติยินดีของพระสกนิกรชาวไทยและพระญาติพระวงศ์ตลอดจนขุนนางข้าราชการใหญ่น้อยทั้งปวง เมื่อทรงพักสำราญพระอิริยาบถณพระราชวังจันทร์เกษมพอสมควรแก่เวลาแล้วพระมหาธรรมราชาผู้เป็นราชปิตุลงค์ก็โปรดเกล้าให้รัชทายาททั้งสองพระองค์ขึ้นไปประทับที่พิษณุโลกปกครองหัวเมืองเหนือทั้งหกต่างพระเนตรพระกรรณตามราชประเพณีซึ่งมีมาแต่กาลก่อน ทันทีที่เสด็จถึงเมืองพิษณุโลกท้าวเธอก็ไม่ได้นิ่งนอนพระทัยทรงป่าวร้องชายวัยฉกรรจ์มาฝึกปรือให้มีฝีมือเพิ่มขึ้นเพื่อเป็นกำลังป้องกันบ้านเมืองโดยทรงฝึกสอนด้วยพระองค์เองจนได้ทหารกล้ามากมายนอกจากนี้ยังส่งข้าทหารส่วนหนึ่งให้แยกย้ายกันออกไปเกลี้ยกล่อมบรรดาชาวอยุธยาที่แตกฉานซ่านเซ็นหลบเข้าป่าเข้าดงตั้งแต่สมัยบุเรงนองยกกองทัพมาตีกรุงศรีอยุธยาเมื่อปีพุทธศักราช 2111 ให้กลับมาอยู่ในเมืองทำมาหากินปกติ ในด้านทำนุบำรุงบ้านเมืองนั้นพระองค์ได้ทรงวางระเบียบแบบแผนการปกครองเสียใหม่ให้รัดกุมกว่าเก่าโดยพิจารณาถึงความสามารถของตัวบุคคลปูนบำเหน็จรางวัลไม่ให้ถือเอาพวกพ้องเจ้าขุนมูลนายชั่วระยะเวลาเพียงขวบปีหัวเมืองเหนือทั้งหกก็อุ่นหนาฝาคั่งไปด้วยประชาชนพลเมืองและทะแก้วทหารหาญเป็นอันมากจนเลื่องลือระบือไกลไปทั้ง8ทิศทำให้พระนเรศวรต้องทรงปลอมพระองค์เยี่ยงสามัญชนเสด็จออกดูแลทุกสุขของราษฎรและสดับตับฟังข่าวศึกสงครามมากยิ่งขึ้นเพื่อความไม่ประมาท เย็นวันหนึ่ง ที่ร้านขายสุรายาเมาท้ายตลาดบ้านสวนป่าโมกซึ่งอยู่ทางทิศใต้ของเมืองพิษณุโลกลูกค้าที่เสพสุราในร้านนี้ต่างวิ่งแตกตื่นออกมาร้องกันอึ่งมีไอ้พันนรวาสอีกแล้วแดกหาเหล้าเอาไปเป็นอย่างนี้ทุกที เสียงจอกไห่ในร้านแตกโชงชางพร้อมเสียงหญิงหวีดร้องโวกเวก บอกกล่าวเจ้าค่ะไอ้พันบังเข้าของที่หายไว้ป่วงหมดแล้วพ่อแม่พี่น้องช่วยด้วย ตัวการเป็นชายวัย30รูปร่างสูงใหญ่กายกำยำหนวดเคราลุ่มล่ามผมยาวเป็นกระเซิงไหล่ทั้งสองข้างสะพายดาบและกระบอกธนูกำลังนั่งทางขาอยู่บนโต๊ะอย่างสบายอารมณ์มือซ้ายถือคันศรส่วนอีกข้างถือชามดินเผาใส่เหล้ารสเข้มข้นยกขึ้นดื่มอักอักยังเกษมสำราญบานใจพอเหล้าเกี้ยงชามก็ส่งเสียงคำรามออกมาปานช้างร้อง ดูถูกกูนักไอ้อีพวกนี้กูแดกมาหลายปีเคยติดมึงสักเบี้ยหอยหนึ่งเหรอนางเจ้าของร้านไม่ยอมฟังเสียงวิ่งออกมาตะโกนข้างนอกใครก็ได้ช่วยแจ้งกรมการเมืองทีเถิดเจ้าประคุณ <laughs> บุรุษร่างใหญ่นั้นหัวร่อลาตะโกนให้คอหอยแตกสิวะกูอยากดูหน้านักไอ้หน้าไหนมันจะกล้ามาจับกู เมื่อไม่มีผู้ใดช่วยเหลือ นางคนสวยก็เข้ามาในร้านและพาทีแต่โดยดี เมาแล้วกลับไปนอนเสีย คนอื่นจะได้มากินมั่ง
ไอ้พันไม่มีเบี้ยหรือไง
ข้ารู้แล้วนะเอ็งพรานป่า ขายเนื้อถึกได้เงินโข แต่ลูกค้าข้าหนีหมดเอ็งจะว่าอะไร
เหมาหมดร้านก็ได้เว้ย
คนตัวโตลอยหน้าพูด
รวมทั้งมึงด้วย
ไอ้บ้า
พูดกับกูไอ้ไผ่ล้อหน่อยไอ้คนงามหาไม่จะตบเยี่ยวราดเดี๋ยวนี้แหละ
ช่วยด้วยเจ้าค่ะ นางร้องลั่น ไอ้พันตบข้า พรานป่าขว้างชามใส่เหล้ากระทบข้างฝาแตกกระจายแล้วก้าวลงจากโต๊ะตรงรี่เข้าหาพร้อมทั้งพูด
อีนี่วอนเสียแล้วอีชิบหายกูยังไม่ทันทำหาอะไรดันแหกปากออกมาได้
เจ้าของร้านถอยหลังกลูด อย่านะข้ากลัวแล้ว ไอ้พันหาฟังเสียงไม่ เดินถือเข้าใส่ทำท่าเหมือนจะปลุกปั้มสาวเจ้าจึงวิ่งสเปะสปาออกนอกร้านจนชนชายหนุ่มผิวคล้ำร่างล่ำสันสะพายดาบสองไหล่ซึ่งกำลังเดินผ่านมาทางนั้น อะไรกัน เขาถาม นางตัวสั่นงันงกชี้มือไปที่ตัวการ ไอ้คนหนุนจะฆ่าฉัน ด้วยเรื่องอันใด เด็กสุราอาละวาดสายตาของชายทั้งสองสบกันพอดีพรานป่าขบกรามแน่นก่อนกล่าว
ถอยไปหนุ่มน้อยผัวเมียทะเลาะกันไม่ใช่ธุระโครงการของชาวบ้าน
อย่าเชื่อ นางขาน ฉันยังไม่มีผัว แล้วมันเป็นใคร พรานเกเรพอเมาเหล้าก็คุยฟุ้งว่าเคยเป็นหัวหมู่ทะลวงฟันสมัยกรุงศรีอยุธยายังไม่เสียทีแก่พม่าข้าศึก ทันใดนั้นกรมการเมือง6คนถือดาบครบมือวิ่งตามหลังผู้ใหญ่บ้านป่าโมกมายังที่เกิดเหตุ แล้วตีวงล้อมตัวการเอาไว้
ไอ้พัน
นายบ้านยกตะพดหัวเลี่ยมเงินในมือขึ้นชี้หน้าพลางตวาดก้อง
ยอมให้จับกุมตัวเสียแต่โดยดีกูทำผิดคิดร้ายอะไรไอ้สุก
มันลอยหน้าเถียง
ทำลายข้าวของของข้าแผ่นดินและยังขึ้นไอ้อีมีชื่อกับกูผู้เป็นเจ้าพนักงานอีกกระทงหนึ่งทุย มึงจะวิเศษวิโสมาจากไหนแค่ไพร่หาบเสบียงหลวงมาก่อนฟังมันว่าท่านกรมการ
ผู้ใหญ่บ้านหันไปฟ้อง
ไอ้นี่ขัดขืนพระอาญากูไม่ผิดข้าวของแตกเสียหายจะใช้ให้
ถึงยังไงก็ต้องกุมตัวไว้ก่อน นางเจ้าของร้านยุ
พาท่านกรมการกลับไปเสียเลยไอ้สุกมึงรู้อยู่เต็มอกว่าดาบกูกุดหัวพม่ามาแล้วเท่าไหร่ บ้าไอ้นี่คิดสู้ วางอาวุธเดี๋ยวนี้นะ
กรมการคนหนึ่งเอ่ยขึ้นพลางขยับดาบ คนตัวใหญ่หัวเราะจนพุงกระเพื่อม
เรียงหน้ากันเข้ามากูจะสับไม่ให้แขนคอกาจับมัน
พอสิ้นเสียงสั่งของหัวหน้ากรมการ ดาบทั้ง6เล่มกับตะพดอีกหนึ่งก็จ้วงลงพร้อมกัน แต่น่าอัศจรรย์เสียนิกอะไร เจ้าพรานป่าเพียงสลัดดาบทั้งฝักจากไหล่ปัดรวดเดียว อาวุธเหล่านั้นก็พ้นตัวไม่ระคายผิวหนัง แล้วย่อลงใช้คันศรในมือซ้าย ตีกราดหน้าแข้งคนทั้ง6จนร้องอู้ไปตามๆกัน
อ้ออ้ออ้อ
ว้ายสาวเจ้าทุกหวีดร้องลั่นด้วยความเสียวไส้เมื่อเห็นหัวหน้ากรมการย่องเข้าข้างหลังตัวการ พร้อมทั้งเงื้อดาบขึ้นสุดแขน เสียงคมดาบกระทบฝัก ซึ่งพรานป่ายกขึ้นรับอย่างว่องไว
เอ็งยังอ่อนหัดนัก
<laughs> ว่าแล้วมันก็ฟาดกระบาลผู้ลอบฟันด้วยคันธนูแล้วหัวเราะชอบใจก่อนเดินตีหน้าตายเข้าร้านเหล้าเหมือนไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกรมการทั้ง6คนต่างยืนมองดูตากันหามีผู้ใดกล้าติดตามเข้าไปโดยเกรงว่าจะฟันโดนพวกเดียวกันเพราะสถานที่คับแคบ ยืนเฉยอยู่ทำไมชายผิวคล้ำยุยายไม่ลากคอมันออกมาจากการตามระบินเมือง ผู้ใหญ่สุขได้สติจึงย่องกลิบเข้าร้านยกตะพดหัวเลี่ยมเงินหวดลงเต็มที่ เสียงดังโพะไหเหล้าซึ่งวางอยู่บนโต๊ะแตกกระจายเมื่อพรานป่าเอี้ยวตัวหลบ
ใบนี้มึงทำแตกมึงรู้ใช้เขานะ
ในบ้านตาเขียวปัด
มึงตายไอ้พัน
ก้าวจบก็ควงตะพดไล่ฟาดเป็นพลวันแต่จะโดนมันสักนิดก็หาไม่ครู่เดียวตัวเองก็หอบแหกขาสองข้างยืนแทบไม่อยู่
คราวนี้ถึงทีกูมั่ง
พอพูดขาดคำเจ้าพรานไพรก็เหวี่ยงตีนหนาๆไปยังก้านคอผู้ใหญ่เสียงดังพับทิศสุขล้มหวบลงนอนแน่นิ่งไม่ไหวติงไอ้พันคว้าไหเหล้าจากบนชั้นมาหนีบรักแร้แล้วก้าวออกมาข้างนอกดึงไถ่เบี้ยซึ่งเหน็บไว้ที่เอวโยนให้เจ้าของร้านโดยไม่แยแสต่อสายตากรมการเมือง
เอากูใช้ให้เราวันหน้าจะมากินอีกหยุด
เสียงตวาดของหนุ่มผิวคล้ำทำให้เท้าทั้งสองของมันชะงักอยู่กับที่พลางเหลียวมอง
มีธุระอันใดหนู
ยังไปไม่ได้
ทำไมวะ
ผู้ใหญ่บ้านนอนสิ้นสติอยู่นั่น
บอกพวกมันแก้ไขกันเองสิ
จงยอมมอบตัวให้เกาะกุมเป็นสาราลูกขุนแต่โดยดี <laughs> พรานป่าหัวรอกกาก
มึงเป็นใคร
ข้าคือพระตำรวจหลวง
ชัดชาไอเด็กน้อยยังไม่สิ้นกินน้ำนมถามตีนกูดูก่อนไหมว่ามันจะยอมไหม
ผู้อ้างตนเป็นตำรวจหลวงยิ้มระรื่นขณะย่างสามขุมข้อหาพลางเอี้ยวตัวหลบอย่างว่องไวเมื่อไหเหล้าปลิวหวือจากมือเจ้าพรานไพรด้วยหมายหัวเป็นเป้าไหใบนั้นจึงพลาดจากคนหล่นกระทบพื้นแตกกระจายไอ้พันไม่รอช้าปราดเขาเตะด้วยเท้าซ้ายสลับขวาแต่หาถูกบุรุษหนุ่มซึ่งอ่อนวัยกว่าไม่มิหนำซ้ำตนเองกลับโดนสวนด้วยส้นตีนเข้าหลายฉาดเหมือนคนไม่เป็นมวยจึงโดดถอยห่างออกยืนหายใจฟืดฟาดราวกับควายเหนื่อยเพื่อผ่อนคลายความจุกเสียด ดวงตาทั้งคู่ของไอ้พันลุกวาวด้วยอาฆาตแค้นพร้อมทั้งท้าทาย
ชักดาบออกมาสิวะ
เอ็งจะฆ่าคนอยุธยาด้วยกันกันนั้นหรือพรานป่าโมโหจนตัวสั่นปลดอาวุธจากบ่าโยนทิ้งแล้วกำหมัดยกขึ้นจดจ้องด้วยเชิงมวยปากก็ร้องลั่น
กูจะขยี้มึงเดี๋ยวนี้
หนุ่มน้อยผิวคล้ำโจรเข้าใส่รวดเร็วปานจักผันเข่าลอยและศอกคู่ประเคนลงกลางกระบาลให้คนร่างใหญ่จนตั้งตัวไม่ติดได้แต่คอยปิดป้องเพียงอย่างเดียว ใกล้หน่อยก็โดนหมัดจะถอยหรือก็โดนตีนปากแตกหน้าฉีกเลือดไหลโสม
หยุดก่อนหยุดก่อน
ไอ้พันร้อง
เชิงมวยสู้ไม่ไหวแล้ว
งั้นก็ยอมให้จับ
กูยังไม่เสร็จฝีมือ
จะเอายังไงกับข้า
ขอสู้ด้วยดาบ
หยิบขึ้นมา พอเจ้าพรานป่าก้มลงเก็บดาบของตนเปลือยจากฝักบุรุษผิวคล้ำก็กระตุกมีดสั้นเตรียมพร้อม
เฮ้ยนั่นมึงเล่นอะไร
ไอ้พันสงสัยข้าต่อให้
น้อยแน่
ฝีมือเองไม่เท่าไหร่หรอกวะ ทั้งสองคนหยุดหัวหน้ากรมการเมืองตะโกนห้าม
จะลบกันต่อหน้าข้าไม่ได้เรามีอำนาจเหนือพวกเจ้าจงถอยไป
ด้วยกระแสเสียงอันเฉียบขาดและท่าทางองอาจทำให้กรมการทั้งหกต้องยอมจำนนเพราะไม่รู้แน่ว่านี่คือผู้ใดแต่ยังคงตีวงล้อมไว้ห่างๆเพื่อดูการต่อสู้ซึ่งกำลังจะเริ่ม
ข้าพร้อมแล้ว
หนุ่มน้อยบอกไอ้พลันกลากเข้าฟันลงเบื้องล่าง 3-4 ครั้งแล้วตวัดย้อนเกล็ดเบื้องซ้ายขวายังคล่องแคล่วบุรุษผิวคล้ำยืนปักหลักอยู่กับที่ยกมีดสั้นขึ้นรับได้ทุกครั้งคมดาบจึงไม่ระคายผิวหนังเลยแม้แต่น้อยเสียงโลหะกระทบกันดังเปลืองปลั่งไฟแลบเป็นประกายหน้าหวาดเสียว เหนื่อยหรือยังเจ้าของมีดเหยา
มึงตาย
เมื่อคำรามแล้วไอ้พันก็โหมเพลงดาบเท่าที่ได้ร่ำเรียนมาจากอาจารย์ตะลุยกระหน่ำฟันอย่างไม่ยั้งมือแต่หาเรียกเลือดจากคู่ต่อสู้ได้ไม่ในที่สุดก็สิ้นกำลังลงเอง หนุ่มน้อยมองเห็นชัยชนะรออยู่ตรงหน้าเมื่อผ่านป่าก้าวขาผิดจังหวะจึงเตะด้วยเท้าขวาโดนเข้าก้านคอถนัดถนีเสียงดังฉาดผู้อ้างตัวเป็นหัวหมู่ทะลวงฟันสมัยกรุงศรีอยุธยาเรืองอำนาจเซทลาเหมือนนกปีกหักหัวทิ่มไปข้างหน้าเท้าซ้ายซึ่งรอจังหวะอยู่แล้วก็ยกขึ้นเตะช้อนปลายคางอีกทีโดนเข้าเช่นนี้ไอ้พันก็ตาเหล่ดาบหลุดจากมือล้มลงคุกฝุ่นสลบคาตีน กรรมชั่วที่ทำไว้สนองเองเข้าแล้วกล่าวจบบุรุษผิวคล้ำก็เก็บมีดสั้นคืนเอวก่อนบอกพวกกรมการเมืองว่า
กุมตัวมันไปจองจำไว้อย่าได้ทำอันตรายเป็นอันขาดกุมตัวมันไปจองจำไว้อย่าได้ทำอันตรายเป็นอันขาดท่านผู้มีฝีมือชื่อว่าอะไร
หัวหน้าถามพระตำรวจหลวงทุกคนรู้จักเราดี นางเจ้าของร้านซึ่งยืนตัวสั่นงันงกอยู่ไม่ไกลหันมาทอดสายตาด้วยไมตรีขอเชิญท่านดื่มสุราก่อนวันนี้เรามีธุระหากวันหน้าผ่านมาอย่าลืมแวะ